หนัง
ดูดิ
หนัง
ปวดไหมข้างนี้ปวดไหม
เจ็บนิดนึง
สะดุ้ง ดูดิทั้งหนังทั้งเล็บเลย แชมมาใกล้ๆใกล้ๆดูใกล้ๆดูดิดู หนัง ดูหนัง ทั้งหนังทั้งเล็บ โบเลย เบาแล้วเนาะ มันทั้งหนังทั้งเล็บเลย มันแทงอยู่ข้างในนู่นน่ะ ข้างนี้ปวดไหมพี่ ปวดไหม นิดนิด
นิด
นิดนึงนะ <laughs> เล็บตุ๊กนี่เดี๋ยวจิก นิดนึงนิดนึง โอเค นิดนึงพี่ อยู่หลังหน่อยนึง โอเค